สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
พฤหัสบดีที่นี่ PBN 3 Media Channel ครับที่ช่อง
ที่นี่ PBN 3 Media Channel ค่ะ
YouTube PBN 3 Media Channel ครับผมนายธีรพัฒน์ ภาวรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ครับ
ค่ะ ดิฉันกัญจนามีสิริศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ค่ะ
ครับเราจะพบกันทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะครับที่ช่อง YouTube PBN 3 Media Channel ครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเรื่องราวดีๆของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ของเราด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆของคุณครูในโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้จะพาไปชมการเรียนแบบ Learning by Doing นะครับของคุณครูชุลี เกษสาคร ครูระดับชั้นปฐมวัยของโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์อำเภอวิเชียรบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ของเรานะครับเป็นรูปแบบการสอนโดยใช้ Learning by Doing นะครับกิจกรรม Activity เป็นหลักในการเรียนการสอนโดยการปฏิบัติจริงครับ
ค่ะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นน่ารักมากนะคะสำหรับคุณครูกับนักเรียนนะคะของเด็กปฐมวัยนะคะเน้นให้เด็กรักการอ่านด้วยตนเองนะคะได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ
ครับรูปแบบการจัดกิจกรรมจะเป็นยังไงเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวชมพร้อมกันค่ะ
ครับเชิญครับ
กิจกรรมการเรียนแบบ Learning by Doing คุณครูชุลี เกษสาคร โรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ อำเภอวิเชียรบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 รูปแบบการสอน ใช้รูปแบบการเรียนแบบ Learning by Doing กิจกรรม
Activity.
โดยการใช้การปฏิบัติจริง Doing โดยรู้โดยการลงมือทำด้วยตนเองตามความสนใจความถนัดและศักยภาพของเด็ก ด้วยการศึกษาค้นคว้า ฝึกปฏิบัติ ฝึกทักษะจนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะเชื่อว่าหากคนเราได้กระทำจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น เป็นแรงจูงใจในเกิดการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ผู้เรียนจะรู้สึกสนุกสนานที่จะสืบค้นหาความรู้ต่อไป และมีความสุขในการเรียนรู้ ทำให้กิจกรรมมีความสนุกและน่าสนใจ ไม่ซ้ำซากจนก่อให้เกิดความเบื่อหน่าย เทคนิคการจัดกิจกรรมการสอนของคุณครูชุลี เกษสาคร มีบรรยากาศที่อบอุ่นน่าเรียนน่าอยู่เหมือนบ้าน คุณครูรักเด็กเหมือนลูก เด็กรักครูเหมือนแม่ สื่อมีความหลากหลายทำให้ดึงดูดความสนใจของเด็กทำให้เด็กเกิดความอยากรู้อยากเรียนอยากเห็น โดยคุณครูชุลีได้ผลิตสื่อต่างๆมากมายเพื่อ พัฒนาทักษะเด็ก เน้นให้เด็กรักการอ่านด้วยตนเองโดยกระตุ้นและเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมลงมือกระทำด้วยตนเอง ผลที่ได้จากการจัดกิจกรรม เด็กมีความสุขในการทำกิจกรรมเด็กมีพัฒนาที่เหมาะสมกับวัยครบทั้ง4ด้าน เด็กได้รู้จักการสืบค้นหาความรู้และเด็กรู้จักการแก้ปัญหาเด็กกล้าแสดงออก และมีความสุขในการเรียนรู้ ผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเด็กทำให้เกิดโครงงานกิจกรรม Morning Assembly ด้านร่างกาย กิจกรรม Creative Art ด้านร่างกายและด้านอารมณ์ กิจกรรม Kid Can Do ด้านสังคม กิจกรรมรักการอ่าน และโครงงานหนังสือเล่มเล็กจากถุงนมโรงเรียน โครงงานตะกร้าจากถุงพลาสติก โครงงานขยะขยะ โครงงานกล่องดินสอหกเหลี่ยมจากกระดาษเหลือใช้ ซึ่งเป็นการเรียนแบบ Learning by Doing ของคุณครูชุลี เกษสาคร โรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ อำเภอวิเชียรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
ครับเป็นยังไงบ้างครับการเรียนแบบ Learning by Doing ของท่านคุณครูชุลี เกษสาครครูระดับปฐมวัยของโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์อำเภอวิเชียรบุรีครับ
ค่ะบรรยากาศน่ารักมากเลยนะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะน่าเรียนเด็กๆชอบมากค่ะ
ครับเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนในสังกัดครับมีให้พวกเราได้ชมอยู่ตลอดเลยนะครับ
ค่ะขอชื่นชมคุณครูทุกท่านเลยนะคะค่ะขอเชิญชวนส่งผลงานดีๆนะคะคุณครู และก็ผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต3นะคะส่งเรื่องราวดีๆมาที่สำนักงานเขตของเราค่ะเราพร้อมจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้นะคะสู่สายตาท่านผู้ชมนะคะทุกวันพฤหัสบดีค่ะ
ครับอย่าลืมให้กำลังใจพวกเรานะครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ของเราครับ
ค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะที่นี่ PBN 3 Media Channel ค่ะ
PBN 3 Media Channel ครับ